ได้อ่านค่ะแต่ส่วนใหญ่จะอ่านอันดีๆอะค่ะ
จริงแต่จริงๆน้องใหม่ก็ชี้แจงไปแล้วแหละ
ใช่
แต่หลาย
ว่ามัน
ใช่
คนยังไม่รู้ว่าทำไมถึงผอมลง
เพราะว่าเออ
อ๋อโอเคโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูดาวิกา
ต้องบอกก่อน
Channel นะคะใหม่จะทำคลิปที่มันใหม่อธิบายว่าทำไมใหม่ถึงซูบลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
หลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นใหม่ก็เข้าไปดูได้ที่ดาวิกา Channel ค่ะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ดูก็
ตอบตรงนี้เลย
คือตอบตรงนี้เลยว่า ซูบลงเพราะ character ที่เล่นเป็นเป็นซีรีส์ของ Netflix ค่ะ
ซึ่งจริงๆมัน character คือใหม่บอกว่าคุยกับพี่ก้าวว่าอยากจะให้มันผอมแบบแตกต่างจากที่เคยเล่นมา
ใช่ค่ะมันเป็น character ที่แบบ หนึ่งคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยสองคือมันเอฟเฟกต์โดยที่แบบเราแบบมันเอฟเฟกต์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเรา
อืม
ไปด้วยอย่างเงี้ย
อืมมันมันมันต้องเยอะกว่านี้อีกเท่าไหร่คะ
แต่อืม
เยอะกว่านี้อีกไหม
มันปิดกล้องแล้วค่ะ
ไปแล้ว
อ๋อโอเค
ได้ดูเมื่อไหร่
ตอนนี้
ตอนนี้กำลังเดา
คะได้ดู
เออ
จะได้ดูต้นปีใช่ค่ะช่วง
กลับมา
เออ
นี้ตอนนี้กำลังจะเป็นช่วงที่แบบเพิ่มกลับมาเพิ่มน้ำหนักแล้วค่ะ
อืม
เออ
ก็
ได้ดูเมื่อไหร่
ก็ค่อยๆได้ดูต้นปีค่ะฝากด้วยนะคะตื่นเต้นมากเล่นคนเดียว
ต้นปี ตอนนี้น้ำ เออ น้ำใหม่แล้วตอนตอนนี้คือน้ำหนักมันกลับขึ้นมาหรือยังคะ
เก่าแล้วค่ะเพราะว่ามันเวลาใหม่ช่วงนี้ใหม่กินใหม่จะแบบรู้สึกอึดอัดอึดอัดนิดนึงแล้วอะค่ะมันมันถึงมันเริ่มขยายกระเพาะละ
เออ เออ อ่า
ช่วงช่วงที่ลดเยอะๆมีเอฟเฟกต์อะไรไหมน้องใหม่
จิตมากกว่าค่ะ
จิต
อืม
ข้างใน
คือตอนใหม่เล่นเรื่องนั้นนะ จิตใจใหม่แบบ down มาก
เออ
ด้วยบทด้วยใช่ไหม
ด้วยบทด้วยบทด้วยบทค่ะ
อืม
พอปิดกล้องปุ๊บอะ หาจิตเวชแบบเยอะมากเลยค่ะ
หรอ มันต้องปรึกษาเพื่อในการแบบให้เรากลับมาเป็นสภาวะจิตใจปกติ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ากระแสโซเชียลที่เข้ามาบอกเราผอมเราผอมมันก็มีผลให้เราแบบยิ่ง down ลงไปเหมือนกัน
อ่ามันเป็นเอฟเฟกต์ ที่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 ว่าใหม่อ่ะก็มีเอฟเฟกต์น้อยมากค่ะแต่จริงๆแล้วมันคือ character ที่ใหม่ได้รับมันหนักอะค่ะ
อืม
หลังจากที่แบบ เอ่อปิดโปรเจกต์อะใหม่เข้าคลาสแบบ self love อะแบบให้รักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอย่างคุณหมอคุณ
เพราะมันหนักมากอะ
เออมันหนักเนอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน
อย่างคุณหมอที่แบบว่าน้องไอปรึกษาอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานานในการปรึกษาเพื่อเราแบบฟื้นฟูกลับมาปกติ
ใหม่ใหม่เข้าคลาสสามสามที่อะค่ะเออหมอสองคนคลาสหนึ่งคลาส
อืม เออ
ใช้เวลานิดนึงค่ะแต่น่าจะดีขึ้น
เออฮะ
อะไรนะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเรียกว่า happy แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะสาเหตุที่เราต้องลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็หมายหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็มองว่าเป็นแบบเหมือนการทุ่มเทใน character นี้อะค่ะแล้วก็ คือแต่เอาจริงๆแล้วว่าใหม่อยากจะให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องโฟกัสเรื่องเรื่องของ shape หรือไซส์อะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่
อืม
เหมือนเรารณรงค์กันเรื่อง real size beauty เรื่องความสวยที่มันไม่จำกัดรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า สิทธิในรูปร่างด้วย
ใช่แล้วก็ การบูลลี่มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันค่ะแต่สำหรับดาวิดาวิเข้าใจเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเงี้ยเรา
อืม
เราโตมาเรา train มาเพื่อให้รับกับสิ่งนี้แต่สำหรับบางคนที่ เขาอาจจะจิตใจไม่เข้มแข็งมันอาจจะเอฟเฟกต์เขาได้
อืม
เอออย่างงานนี้ที่ไปก็ได้ประกบกับซุปตาระดับโลกหลายคนเนาะได้เจอใครบ้างลองไล่ชื่อฟังได้ไหมคะ
เอาตั้งแต่ที่มิลานก่อนอ่ะ
เออ
น้ำพราว
เออคนแรกเลยนั่งเครื่องไป
น้ำเปล่าเลย
ฉันไม่ได้ประกบกับเธอนะฉันไม่อยู่
พร้อมกัน
เออ
ห้อง
เออ
ไม่อยู่กับหนูเลยอ่ะ
เจอใครบ้างลูก
เออ
เจสสิก้า
อ่า
เออ
ใครอีก
อเล็กซานโดรมิเคเล่ค่ะเป็นดีไซเนอร์ของกุชชี่ซึ่งแบบไม่ภูมิใจมากเพราะว่า
เออ
ร้อยกว่า
ได้คุยด้วยแล้วก็
มองหน้าแล้ว
ได้เจอโดจาแคท
มองหน้าแล้วต้องอ่านเปิดชื่อแล้ว
เออ
โหได้เจอได้เจอหลายท่านมากๆเลยค่ะได้เจอไอย
เอูอ
เออ
โอลิเวียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็
เออ
โจดี้สมิธ
โจดี้อ่ะโจดี้สมิธคือทุกคนก็กลายเป็นแบบพอเจอกันบ่อยมันดีมากเลยค่ะพอได้เจอ
เออ เออ
เดี๋ยวนะ
ครั้งแรกมันยังจะแบบเกรงๆอยู่พอเจอครั้งสองครั้งที่สามเนี่ย
เออ
ไม่ได้เจอปรมา
มันก็ เหมือน
เออ
มันมีอะไรพูดคุยกันเยอะขึ้น
เออ
พอล่า
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจคือเราได้เดินแบบด้วย
ใช่
ของ L'Oreal เป็นไงบ้างอันนี้
อืม
ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่เดินแบบของ L'Oreal อะค่ะก็
อืม
ทุกครั้งก็ตื่นเต้นเป็นเกียรติมากๆค่ะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของ
อืม
L'Oreal เขาก็ดีมากเขาแบบ stand for women ดีมากค่ะ
เออซึ่งก็อันนี้เรียกว่ามีให้ให้เตรียมตัวนานไม่รู้ในการหรือว่าคอนเซ็ปต์เขามีการไปบีฟที่นู่นหรือยังไง
fitting หนึ่งวันก่อนเดินเลยค่ะ
เออรอ
เออแต่มืออาชีพอีกแล้วเนาะ
คือ <laughs> จะรู้ว่าได้ใส่ชุดอะไรก็คือหนึ่งวันก่อนเดินเพราะเขาจะมีเป็นเหมือนสตูดิโอที่ เซเลบทุกคนจะต้องไป fitting ชุดวันนั้นแล้วก็ต้องเลือกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ดาวีก็แบบด้วยความที่เป็นคนกลัวว่าแบบว่าจะได้ชุดอะไรก็จองเช้าสุดเลยค่ะ
อ่า
สิบโมงเช้าไปแบบ ไปดูว่ามีชุดอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ก็ได้เป็นรูปชุดที่เห็นกัน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ได้เป็นชุดสีแดงแล้วก็เป็นแสกกลางปล่อยผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ใหม่บอกว่าแบบไอ้รู้สึกว่าปีนี้มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
เอ่ออยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้พี่ๆนักข่าวไปทวง
อ่
อ่า
เออ
แล้วอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
า
อ่า
อุ้ยแหวนว่างนะแหวนว่างแหวนว่างเออ
ไม่มีอะไร
อ่า
เธอไม่นิ้วว่างนิ้วว่างไหนลองโชว์ลองโชว์
ยังไงนะ มือมันโล่งๆเนาะมือโล่งๆเออ
ทำไมนิ้วโล่งจังเลยอ่ะ
เธอไม่พูดแต่เธอแสดงออก
ดี
แต่ที่น้องมีสิบมันต้องใหญ่กว่า
เออ
อ้าว
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแหวนก็ต้องคุบนะ
เออ งานเข่าต้องมานะถ้ามันต้องเป็นแหวน
อย่าเพิ่งเข่าได้ไหมอ่ะยังไม่
กลัวลุงลุกไม่ไหวเนาะ
ให้เฉยๆก่อนเหรอให้
อย่าเพิ่งเข่าอย่าเพิ่งเข่า
สงสารลุงเนาะ
เออ
เออ
สงสารสงสารอย่าเพิ่ง
อ่ะเรื่องสุดท้ายค่ะ
อ่ะ จะมีเอาขออนุญาตนิดนึงจะมีเอาคืนกับพี่เต๋อไหม
ซิงเกิลซิงเกิลเพลง
เอาคืนเหรอคะ
ใช่ฮะ
คอมเมนต์มาในดาวิกา Channel ค่ะ
เอ
อ่
เยอะ
อ
า
เออ
ๆถ้ายอดวิวดีเดี๋ยวทำเอาคืน
เอออ่ะถามเรื่องเพลงค่ะน้องใหม่
อ่า
ย่า
จะเป็นเดบิวต์เป็นนักร้องละ
ใช่ค่ะ
เลิศ
เออ
ฝากด้วยนะคะซิงเกิลแรกของดาวีนะคะชอบปะเนี่ยค่ะก็ จะสตรีมมิ่งนะคะวันที่สิบสี่นี้แล้วค่ะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็
อืม
เอ็ม วี ดูได้ที่ดาวิกา Channel ค่ะขอฝากด้วยค่ะ
อ่าอันนี้คือทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ produce เองทำเอง
ร้องเอง
ร้องเอง
เอาเองสิคะ
ฟังเอง
เอ็ม วี นี้แต่ว่า เอ็ม วี มีคนมากำกับให้นะคะ
ใครกำกับคะใครกำกับผู้กำกับชื่ออะไร
เออ เออ
คุณคุณฉันทวิทย์กำกับ
ว้าวมันเขิน
อะไรวะ
ใครเหยียบเท้าเหรอ
มันเขิน
เออเป็นไรอ่ะ
ใครเหยียบเท้าเหรอ
ลงทุนเยอะไหมเหรอคะ
ส่งอารมณ์ไง
เรียกว่า โปรเจกต์เนี้ยเหรอคะ
ใครเหยียบเท้าพวกหล่อน
งงมาก
ช่วยช่วยกันแบบว่า เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็มีพี่เต๋อมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีค่าตัวใช่ปะคะแล้วก็น้องน้องสาวที่รักของใหม่อย่างเงี้ยมาเล่นให้
อ่า อ่า อ่า
ก็ไม่เอาค่าตัวอีก
เออฟรีหมดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งบอกสิ
อ๋อยังเหรอ
อย่าเพิ่งสิ
เอายังไม่เปิดตัวนี่
ยังไม่เปิด
เออ
หลายคนทายกันใหญ่เลยนะ
เนี่ยเห็นไหมคนก็ทายกันแล้วว่า
เรียกว่า เรียกว่าเอ็ม
ให้
วี เอ็ม วี นี้นี่คือแบบค่อนข้างที่จะแบบว่ามีแต่
ให้เขาใจก่อน
แต่มีค่า production นะคะ
อ่า
มีแล้วก็มีพี่แอมมาทำเพลงให้ค่ะ
อ่า
พี่แอมขอบคุณพี่แอมมากน่ารักมากส่งใหม่ไปเรียนร้องเพลงด้วย แล้วก็ทำเพลงให้ใช่ค่ะ
อืม
เอ็ม วี ก็ Story Produce ก็ดาวีเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ได้มีใครมาลองไกด์ให้เราก่อน
พี่แอมเนี่ยแหละค่ะลองไกด์ให้หนูว่าว่าคือพี่แอมแต่งให้ค่ะเพลงนี้ใช่แต่ว่าเราก็แบบ เหมือนโยนไปว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมทำไม
แอมเนี่ยเป็นขึ้นชื่อเรื่องการแต่งเพลงแล้วเพลงนั้นต้องดัง
อยากขอเกาะเกาะพี่แอมไปด้วยกับเพลงแรกดาวีค่ะคือที่จริงแล้วแบบถ้า
อืม
เอ็ม วี ได้แค่ล้านวิวใหม่ก็ดีใจแล้วอะ
เออ
ปั่นให้ด้วยนะทุกคนปั่นให้ด้วยนะปั่นให้ด้วยนะปั่นให้ด้วยนะ
เออ inspire น้องใหม่ inspire หน่อยเพลงนี้ inspire มันมาจากอะไรคะเรื่องราว
อ่าชอบปะเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเหมือน
ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับชื่อภาษาอังกฤษ
Can I call you mine ค่ะ
เออ
มันเหมือนประมาณว่าเป็นความรักที่ ในทุกรูปแบบอะค่ะอย่างเช่นเพื่อนมีให้กันอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่แบบเราจะรู้สึกว่าที่ทำให้กันน่ะ อันนี้คือชอบเราหรือเปล่าอะ
เอ้ย
หรือว่าถ้าชอบก็รีบบอกมาเลยไม่ต้องเสียเวลาจีบเพราะว่าแบบ ฉันก็เราก็ชอบเธอเหมือน
เราก็ชอบ
นี
กัน
่